เสี่ยตาปัญญาครับน้ำตาจะไหลสวมกอดดาราสาวกำลังตั้งครรภ์ขยันขันแข็งมากของงานทำต้องทำงานเลี้ยงลูก15คนครับ ก็ทำเอาเสี่ยตาถึงกับน้ำตาจะไหลเลยทีเดียวแล้วครับสวมกอดดาราพิธีกรสาวที่กำลังตั้งครรภ์ ขยันขันแข็งมาก ต้องการทำงานเพื่อเลี้ยงลูก15คน นะครับเอาไปดูหน่อยเป็นใครกันเนี่ย นะครับ ก็บอกว่าไม่ได้มีลูก 2-3 คนนะครับเธอคนนี้มีลูกตั้ง15คน ต้องทำงานเลี้ยงลูกครับมาเลย ครบ23คนให้เป็นพนักงานประจำเลย นี่ <laughs> นะครับหลังจากเห็นความขยันขันแข็งของพิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาซึ่งกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่3ถึงก็บอกว่าขอกอดคุณแม่หน่อยขยันขันแข็งมากเราต้องเลี้ยงลูก น้ำตาจะไหล <laughs> นะครับต้องเลี้ยงลูกลูกเยอะลูกในสายเลือดนอกสายเลือดก็เยอะอย่าเข้าใจผิดนะคือเขาไปรับเลี้ยงเด็กอีกนะ ลูกกี่คนเนี่ย บุ๋มก็บอกว่า ก็รวมทั้งลูกจริงลูกเราลูกผัวด้วยเนี่ยลูกบุญธรรมอีก15นะครับเสี่ยตาก็โหตั้ง15คนเลยเหรอบุ๋มเขาก็บอกว่ามาขอกินข้าวที่นี่ได้ไหมนะโอ้โหมันอร่อยมากเลยเสี่ยตาบอกมาเลยมาเลยอร่อยมากจริงกินแล้วอาจจะมีลูกเพิ่มอีกนะครับบุ๋มก็บอกว่าไม่เอาแล้วค่ะ <laughs> แค่นี้พอแล้ว หลังจากที่โพสต์คลิปดังกล่าวออกไปนะครับต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น พลังบวกมากคุณปัญญาน่ารักอบอุ่นกับทุกคนมากจริงๆ พี่ตาน่ารักสดชื่นทุกวันเลยล่ะค่ะเห็นทานอะไรก็อร่อย สมกับตำแหน่งนางสาวไทยค่ะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ ก็ดูเธอก็สดใสดีนะครับ หน้าตาก็ดูผ่องใสสมบูรณ์นะฮะพร้อมที่จะเป็นคุณแม่เต็มที่แล้วล่ะนะเอาละครับก็เอาใจช่วยกันละกันนะฮะ ลูกบุญธรรมของเธอนั้นก็ทั้ง15คนนะครับแต่ละคนนะผมคิดว่าก็น่าจะเป็นกำลังของชาติต่อไปได้นะครับ เลี้ยงอย่างดีนะครับนั่นก็คือส่งเสียให้เรียนหนังสือนั่นเองนะฮะ